สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฝน PBRI Channel วันนี้นำเสนอคลิปรักสุขภาพ โยคะในหญิงตั้งครรภ์ ผลิตโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก โยคะในหญิงตั้งครรภ์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกายที่น่าสนใจสำหรับหญิงตั้งครรภ์ รวมทั้งช่วยเสริมสร้างสุขภาพทารกในครรภ์ให้แข็งแรง และยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการคลอดบุตรด้วย ท่าแนะนำในหญิงตั้งครรภ์ 1. ท่า Easy Pose ท่าสุขาสนะ โดยการนั่งขัดสมาธิเหยียดหลังให้ตรง ไม่งอ ก่อนจะค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง แล้วฝึกการหายใจตามเวลาที่คุณแม่กำหนด ซึ่งท่านี้คุณแม่สามารถทำได้ทุกเวลา แม้กระทั่งก่อนเข้านอน ท่านี้ช่วยเสริมสร้างกระดูกสันหลังให้แข็งแรง ช่วยขยายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และช่วยให้คุณแม่ควบคุมการหายใจได้ดีขึ้น โดยเฉพาะหากคุณแม่กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการคลอดบุตร 2. Twist Pose ท่าบิดซ้าย ขวา โดยการนั่งขัดสมาธิ วางมือบนเข่าฝั่งตรงข้าม และหันหน้า ลำตัว หน้ามองตรงไปด้านหลัง ทำทั้งสองข้าง ท่าละ 5 ลมหายใจ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลัง คอ บ่า และไหล่ 3. ท่า Side Stretching โดยการนั่งขัดสมาธิหลังตรง ทำขาเป็นท่าขัดสมาธิ แล้วให้นำแขนข้างหนึ่งวางลงบนที่ข้างลำตัว และแขนอีกข้างให้ยืดจนสุด และเอนตัวหรือเอี้ยวตัวมาในฝั่งเดียวกับแขนที่วางไว้ข้างลำตัว ท่านี้จะช่วยฝึกความยืดหยุ่น และช่วยลดอาการปวดเมื่อยบริเวณแผ่นหลัง ที่เกิดจากการรับน้ำหนักบริเวณท้อง 4. ท่า Butterfly Pose ท่านั่งผีเสื้อ โดยการนั่งขัดสมาธิหลังตรงพิงผนัง ให้ฝ่าเท้าสองข้างประกบกัน ค่อยๆ กดเข่าทั้งสองข้างลงในแนวราบ ระมัดระวังห้ามกดเข่าแรงเกินไป และค้างอยู่ในท่านั้นนานเท่าที่รู้สึกทนไหว โดยผู้ที่ตั้งครรภ์ควรนั่งบนเสื่อโยคะหรือผ้านวม และวางหมอนรองหรือผ้าขนหนูม้วนไว้ใต้เข่าทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันสะโพกแอ่นมากเกินไป ท่านี้ช่วยเปิดกระดูกเชิงกราน ช่วยขยายบริเวณอุ้งเชิงกรานและต้นขาด้านใน ช่วยให้ทารกขยับลงมายังบริเวณอุ้งเชิงกราน เพื่อให้คุณแม่สามารถคลอดบุตรได้ง่ายขึ้น และช่วยขยายปากมดลูกหากมีการหดตัว 5. ท่า Cat and Cow วางฝ่ามือและเข่าทั้งสองข้างลงบนพื้น เหยียดแขนตรง โดยไม่เกร็งข้อศอกจนเกินไป โก่งตัวงอหลังขึ้น คล้ายท่าแมวโกรธ พร้อมกับหายใจเข้า ก้มหัวลงมองไปที่สะดือ นับ 1-5 จากนั้นจึงกลับมาพักในท่าเดิม พร้อมหายใจออกช้าๆ แอ่นหลังและยกก้นขึ้นเล็กน้อย เงยหน้ามองเพดาน นับ 1-5 ทำซ้ำท่าเดิม 3-5 ครั้ง ท่านี้จะช่วยบริหารกระดูกเชิงกราน บริหารกล้ามเนื้อรอบๆหลัง แนวกระดูกสันหลัง ซึ่งจะรั้งน้ำหนักท้อง บรรเทาอาการปวดหลังที่มักเกิดขึ้นในหญิงตั้งครรภ์ได้ 6. ท่า Balancing Table ยืดแขนซ้าย ยืดแขนขวา โดยวางฝ่ามือและเข่าทั้งสองข้างลงบนพื้น ยกมือและเท้าขึ้นเหยียดตรง ทำสลับทั้งสองข้าง ค้างท่าไว้ 5 ลมหายใจ ท่านี้จะช่วยกระชับ 7. ท่า Pelvic Tilt โดยนอนหงายบนเสื่อโยคะ ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง เกร็งหน้าท้องเบาๆ ดันหลังขึ้นค้างไว้ 1-2 วินาที แล้วลงช้าๆบนท่าเดิม ทำซ้ำท่าเดิม 3-5 ครั้ง ท่านี้ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหลังของคุณแม่ตั้งครรภ์ เป็นการลดอาการเจ็บหลังจากการคลอดได้ การออกกำลังกายโยคะในหญิงตั้งครรภ์มีข้อดีหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิ ข้อดีต่างๆทางร่างกาย ที่จะส่งผลเมื่อถึงเวลาคลอด สามารถจะช่วยให้ลดความเจ็บปวดลงได้ ทั้งก่อนคลอดและหลังคลอด ร่างกายจะกลับเข้าที่ได้เร็วกว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่ออกกำลังกายเลย อีกทั้งร่างกายก็ยังแข็งแรงสุขภาพดี ทั้งคุณแม่และลูกน้อยอีกด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ